ถ้าพูดถึงซีรีส์ญี่ปุ่นแนวเอาชีวิตรอดที่ทำลายสถิติผู้ชมทั่วโลกมากที่สุด หลายคนคงจะนึกถึงซีรีส์เรื่องนี้เป็นชื่อแรก Alice in Borderland ซีรีส์ที่จะทำให้เราต้องลุ้นระทึกกับเกมสุดโหด แล้วก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราจะชนะเกมนี้ไปได้ยังไง
スタート。
แล้ววันนี้ Watch This จะพามาวิเคราะห์เกมที่อยู่ในซีรีส์ว่าเกมแต่ละเกมเล่นยังไง และผู้เล่นเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ด้วยวิธีไหน และสุดท้ายจะมาวิเคราะห์ว่าเกมแต่ละเกมให้บทเรียนอะไรกับเราได้บ้าง ก่อนที่จะไปเข้าสู่การวิเคราะห์เกมครับ รายการ Watch This เป็นรายการที่พูดคุยถึงเกี่ยวกับหนังแบบเข้มข้นในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำหนัง การรีวิว และก็การวิเคราะห์หนังในทุกแง่มุม ต้องบอกก่อนว่าเป็นในมุมมองของผมเองนะครับ ถ้าทุกคนฟังแล้วมีมุมมองอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมไปฟังกันแล้ว ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Sale Here Entertainment กันไว้นิดนึงนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยความหมายที่ซ่อนอยู่ในไพ่สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆในหนังเรื่องนี้เลยครับ เพราะมันจะช่วยให้เราเข้าใจประเภทของเกม และก็กลยุทธ์เพื่อให้เราเอาชีวิตรอดจากเกมนั้นได้นั่นเองครับ โดยไพ่แต่ละดอกจะบอกถึงประเภทของเกมนั้นๆ ตัวเลขของไพ่จะบอกถึงลำดับความยากของเกม ยกตัวอย่างเช่น 1 คือง่ายที่สุด ไปจนถึงลำดับที่ 10 คือยากที่สุดนั่นเองครับ ลองมาเจาะลึกถึงความหมายของไพ่แต่ละดอกกันดูครับ คือ 1 ข้าวหลามตัด คือเกมที่เน้นถึงสติปัญญา และก็ไหวพริบ เกมประเภทนี้จะเน้นการใช้สมองในการแก้ปริศนาต่างๆ รวมถึงวางแผนกลยุทธ์เพื่อเอาชนะขีดจำกัดต่างๆ ผู้เล่นจะต้องวิเคราะห์และหาทางออกเพื่อเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ ไพ่ดอกจิก คือเกมที่เน้นการทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือว่าทีมเวิร์ก เกมประเภทนี้มักจะมีผู้เล่นหลายคน จะต้องอาศัยความร่วมมือ ความสามัคคี และก็ความไว้ใจซึ่งกันและกัน เพื่อเคลียร์เกมให้สำเร็จนั่นเองครับ 3. ไพ่โพธิ์ดำคือเกมที่เน้นพละกำลังและความแข็งแกร่ง เกมนี้จะเป็นเกมที่โหดร้ายมากที่สุด และก็ตรงไปตรงมามากที่สุดครับ ผู้เล่นจะต้องใช้ความสามารถทางกายภาพเพื่อเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การต่อสู้ หรือการใช้กำลังที่เหนือกว่าผู้อื่น ไพ่โพแดง คือไพ่ที่เน้นการใช้จิตวิทยาแล้วก็การหักหลัง เกมประเภทนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโหดร้ายมากที่สุดเลยครับ เพราะมันเป็นเกมที่เล่นกับจิตใจ แล้วก็อารมณ์ของผู้เล่น ผู้เล่นมักจะทำสิ่งที่น่ากลัว หรือว่าต้องหักหลังผู้เล่นคนอื่น เพื่อที่เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียวครับ มันเลยทำให้เกมนี้เป็นเกมที่อันตรายต่อสภาพจิตใจของผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในเกมนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายของไพ่กันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวอย่างของเกมในแต่ละแบบกันครับ 1. เกมนับเลขหรือ King ดอกจิก เกมประเภทนี้จะเป็นเกมที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือว่าทีมเวิร์กแล้วก็เป็นการวางแผนกลยุทธ์ เกมนี้ผู้เล่นทุกคนจะแบ่งออกเป็น 2 ทีม แต่ละทีมจะมีคะแนนเริ่มต้นที่ 10,000 คะแนน กติกาคือ ผู้เล่นต้องวางแผนแบ่งทีมกันเป็นกลุ่ม โดยทุกคนจะต้องมีคะแนนอย่างน้อย 100 คะแนน และจะได้คะแนนจาก 3 วิธีหลักๆ ก็คือ 1. การต่อสู้ ผู้เล่นสามารถแตะตัวฝ่ายตรงข้ามเพื่อต่อสู้ โดยจะไม่มีการใช้กำลังนะครับ หากคะแนนของผู้เล่นสูงกว่าอีกฝ่าย ก็จะชนะและได้คะแนนเพิ่ม 500 คะแนน แต่ถ้าคะแนนผู้เล่นน้อยกว่า ก็จะแพ้และเสีย 500 คะแนนไป ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ต้องเดาใจของผู้เล่น เพราะเราจะไม่รู้คะแนนของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ 2. การหาไอเทม มีไอเทมซ่อนอยู่ในสนามแข่งขันทั้งหมด 6 ชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นจะมีคะแนนตั้งแต่ 500 ไปจนถึง 3,000 คะแนน การบุกฐานเป็นวิธีที่ได้คะแนนเยอะที่สุด แต่ก็เสี่ยงมากที่สุด เพราะถ้าเราสามารถวิ่งไปแตะฐานของฝ่ายตรงข้ามได้ ก็จะได้รับคะแนนมากถึง 10,000 คะแนน แต่ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ เพราะผู้ที่เฝ้าฐานนั้นจะมีคะแนนนับอนันต์ หรือเรียกง่ายๆว่านับไม่ถ้วนนั่นเอง แต่หากแตะตัวผู้เล่นที่เฝ้าฐานเมื่อไหร่ ก็จะแพ้ทันทีและเสีย 10,000 คะแนน และถ้าคะแนนติดลบเมื่อไหร่ ก็จะถูกกำจัดออกจากเกมทันทีครับ โดยเกมนี้ไม่ได้สอนแค่เรื่องของความสามัคคีเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งในหลายแง่มุมครับ โดย 1. ภาวะผู้นำเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างของผู้นำทั้งสองแบบ ก็คือ King ดอกจิกที่ใช้ความน่าเชื่อถือในการรวบรวมคนให้เชื่อฟังเขา กับชิชิยะที่ใช้ไหวพริบและเข้าใจถึงจุดอ่อนของเกมมากกว่านั่นเองครับ การบริหารความเสี่ยง เกมนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงการเลือกใช้กลยุทธ์แต่ละอย่างที่มันมีความเสี่ยงแตกต่างกัน การต่อสู้แบบตัวต่อตัว หรือการหาไอเทม ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็ใช้เวลานานมากที่สุด ในขณะเดียวกัน การที่เราบุกฐานจะมีความเสี่ยงสูง แต่ก็สามารถพลิกเกมได้ในชั่วพริบตา การเสียสละและความไว้ใจ สิ่งที่เน้นที่สุดก็คือความไว้ใจกันในทีม การที่เราต้องแบ่งคะแนนให้กันทำให้ผู้เล่นต้องเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมนั่นเองครับ 2. เกมขังเดี่ยว หรือแจ็คโพแดงเกมประเภทนี้จะเป็นเกมจิตวิทยาและก็การเอาชีวิตรอด ในเกมผู้เล่นจะต้องสวมปลอกคอ ที่ด้านหลังจะมีสัญลักษณ์ไพ่ปรากฏอยู่ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นไพ่ของตัวเองได้เลย โดยวิธีเดียวที่จะชนะเกมก็คือทายว่าไพ่ของตัวเองคือดอกอะไร และเกมนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อฆ่าแจ็คโพแดงที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มเราได้เท่านั้น โดยตลอดทั้งเกมแจ็คโพแดงจะคอยปั่นประสาทผู้เล่นคนอื่น ด้วยการโกหกและสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความหวาดกลัว และเมื่อผู้เล่นทายไพ่ของตัวเองผิด ระบบจะนับเป็น 1 แต้ม เมื่อทายผิดครบ 4 ครั้ง ผู้เล่นจะถูกตัดหัวทันที เกมนี้คือการทดสอบความไว้ใจที่โหดร้ายที่สุดครับ เพราะผู้เล่นไม่สามารถชนะเกมนี้ได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องพึ่งข้อมูลจากคนอื่นเท่านั้นครับ 3. เกมเช็คเมทหรือ Queen โพดำเกมประเภทนี้จะเป็นเกมการต่อสู้แล้วก็การเอาชีวิตรอด เกมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม ได้แก่ทีม Queen ที่มีสมาชิก 4 คน และทีมคู่แข่งที่มีสมาชิกมากถึง 16 คน เกมจะเล่นทั้งหมด 16 รอบ โดยแต่ละรอบทั้ง 2 ทีมจะต้องสลับกันเป็นผู้ไล่ล่าและผู้ถูกล่า ผู้ไล่ล่ามีหน้าที่ไปแตะปุ่มที่ด้านหลังของฝ่ายตรงข้าม เมื่อแตะสำเร็จ ผู้เล่นคนนั้นจะเปลี่ยนสีและย้ายมาอยู่ทีมเดียวกันกับผู้ไล่ล่าทันที โดยเกมนี้เนี่ยจะทำให้เห็นถึงความได้เปรียบที่ดูเหมือนเป็นรอง แม้ทีมควีนจะมีผู้เล่นจำนวนน้อยกว่า แต่พวกเขาสามารถใช้ไหวพริบในการดักทางและพลิกเกมได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าจำนวนคนไม่ได้ตัดสินชัยชนะเสมอไป แต่กลยุทธ์ที่เฉียบคมและทีมที่แข็งแกร่งต่างหากที่สามารถพลิกเกมได้นั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่รอบตัวเรา การที่ผู้เล่นเปลี่ยนทีมได้ตลอดเวลาเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของความสัมพันธ์ รวมถึงความร่วมมือในโลกของความเป็นจริง เกมนี้จะสอนให้เราเรียนรู้ที่จะประเมินสถานการณ์รอบด้าน และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแผนการ เพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้ 4. เกมตาชั่ง หรือคิงข้าวหลามตัด เกมนี้จะเป็นเกมประเภทสติปัญญาและไหวพริบ ผู้เล่นทุกคนจะต้องเลือกตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 100 เมื่อทุกคนเลือกแล้ว ระบบจะนำตัวเลขทั้งหมดมาหาค่าเฉลี่ย และนำค่าเฉลี่ยนั้นมาคูณด้วย 0.8 ผู้เล่นที่เลือกตัวเลขได้ใกล้เคียงกับผลลัพธ์มากที่สุด คือผู้ชนะ โดยในแต่ละรอบผู้เล่นที่แพ้จะถูกหักคะแนนไปคนละ 1 แต้ม และถ้าคะแนนลดจนถึง-10 ก็จะถูกกำจัดออกจากเกมทันที โดยเกมนี้ครับจะสอนให้เราเห็นว่าความฉลาดเพียงอย่างเดียวไม่พอครับ แต่จะต้องเข้าใจถึงความคิดของคนอื่นด้วย โดยตามหลักคณิตศาสตร์แล้ว ถ้าเราจะชนะเนี่ยเราต้องเลือกเลข0ใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริงนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดตามหลักตรรกะได้ คุณต้องคิดให้ลึกซึ้งว่าคนอื่นจะเลือกเลขอะไร และจะมีคนเลือกเลขสูงๆเพื่อปั่นเกมหรือไม่ เพราะการกระทำของคนเพียงคนเดียวนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมนี้ไปได้ทั้งหมดครับ ทั้งหมดนี้ครับคือหนึ่งส่วนที่น่าสนใจที่เราได้จากซีรีส์ Alice in Borderland นั่นเองครับ นอกเหนือจากฉากแอคชั่นที่น่าตื่นเต้นแล้วเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ยังเต็มไปด้วยปรัชญาและข้อคิดมากมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละเกมครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากจะแนะนำให้ไปดูจริงๆครับ รับรองได้ว่านอกเหนือจากความสนุกที่เราได้จากซีรีส์แล้วเนี่ย เรายังได้ข้อคิดในหลายแง่มุมที่เอามาปรับใช้กับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันครับ ถ้าใครฟังแล้วมีมุมมองอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมพูดไป ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP หน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์หนังเรื่องอะไร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Sale Here Entertainment กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ